What we wear Japan
ซึ่งเอาโค้ทไปทั้งหมดกี่ตัวคะ
เอาโค้ทไปครบทุกวัน เขาขอว่าทริปเนี้ยขอสักหนึ่งวันได้ไหมให้แต่งสีดำเป็นเพื่อนเขาหน่อย ซึ่งเธอขอเราก็ให้อยู่แล้วไงทำให้ได้อยู่แล้วนะจ๊ะโถมอะงานโถมบอกเลยงานเนี้ยบันดาเซีย something แต่ทำไมเราพูดเราไม่เหมือนแบรนด์เวียดนามเลย
เออชอบที่เอาเสื้อโค้ทไปครบจำนวนวันอะ
เราอยากรู้ไหมคะว่าแบกยังไง กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Friendship Hi กับรายการช้อปมะ ใน category What We Wear Japan เพราะเดี๋ยวไอด้าจะมีไปเที่ยวญี่ปุ่นกับแก๊งของแฟนไอด้านะคะ แล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาทำเป็นแบบ lookbook ใน playlist นี้กันหน่อยดีกว่าเผื่อแบบหลายๆคนอยากจะได้ไอเดียแต่งตัวเป็นหน้าหนาวอะไรอย่างนี้เนาะจะบอกว่าเหงามากในการถ่ายคลิปคนเดียวแบบนี้ แล้วก็หวังว่าวันนี้จะพูดรู้เรื่องแล้วจ้ะมาเริ่มกันที่วันแรกกันดีกว่า ต้องบอกว่าไอด้าไปทั้งหมด 8 วัน 7 คืนนะคะ ซึ่งวันแรกก็คืออยากเป็น Airport Look
ซึ่งเอาโค้ทไปทั้งหมดกี่ตัวคะ
เอาโค้ทไปครบทุกวัน
คนอะไรวะ ขยันแบกมากตัวมีเท่านี้
ไม่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าทริปนี้ไอด้าได้รับสปอนเซอร์จากแบบร้านโค้ทหลายๆร้านมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆเลยที่แบบไว้วางใจในการส่งเสื้อผ้ามาให้ไอด้านะคะ มาที่วันแรกไอด้าเนี่ยจะบินรอบกลางคืนของคืนวันที่ 19 ก็คือเป็นเริ่มต้นวันของวันที่ 20 นะก็คือบินเที่ยงคืนก็จะไปถึงตอนเช้าของญี่ปุ่นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราจะต้องแบบเป็น feel airport look แล้วก็แอบใช้ชีวิตแทบจะครึ่งวันอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยไอด้าก็เลยจะเลือกเป็นใส่เป็น feel กางเกง เป็นแบบกางเกงวอร์มในไอด้าจะใส่เป็น Heattech ชั้นในอีกหนึ่งชั้นนะคะ ซึ่งจะใส่อันนี้ตั้งแต่ออกจากคอนโดไปสนามบินเลย แล้วก็จะมีเป็นเสื้อโค้ทน้องคนนี้นะใส่ไปด้วยว่าบนเครื่องจริงๆมันก็แอบหนาวแล้วก็บน
แต่ไม่หนาวขนาดต้องใส่ขน
อ๋อเหรอ แต่เราเล่นใหญ่ตั้งแต่นี่ไง เออเราเล่นใหญ่ตั้งแต่เริ่มเลย เขาจะได้ค่อยๆแบบ blend in
ซึมซับซึมซับ
ซึมซับ blend in ไปกับเราว่าแบบอุ๊ยเราหนาวขนาดนี้เลย ซึ่งใช่นะคะ เราก็จะใส่โค้ทตัวนี้แล้วก็ Heattech ข้างในไว้ แต่ไอด้าเป็นคนแบบขี้หนาวแบบสุดๆแบบคือเพื่อนรู้ว่าอากาศประเทศไทยที่คนอื่นหนาวปกติอะกูหนาวมากไปแล้ว ฉะนั้นไอด้าจะเป็นคนพก Heattech ติดไปอีก หมายถึงว่าคือใส่ไว้ข้างในแล้วหนึ่งชั้นใช่ปะแล้วก็จะพกติดแบบ carry on ขึ้นไปบนเครื่องอีกหนึ่งชั้น
ใส่ขึ้นเครื่องด้วยเหรอหายใจออกเหรอเพื่อน
เออ รอบที่แล้วอ่ะกูก็ใส่ขึ้นเครื่อง
ร้อนอะฟังก็ร้อนแล้ว
เออเพราะว่าเป็นคนขี้หนาวมากมึงแบบกูเป็นคนเออนั่นแหละมึงพวกมึงก็น่าจะรู้กูขี้หนาวนั่นแหละด้าก็เลยจะพก Heattech อีกชุดหนึ่งไว้ในกระเป๋าเผื่อไว้ตัวเองแบบไม่ไหวพอไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ จะได้แบบใส่ทับเข้าไปได้อีกชั้นหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือเป็น trick ของไอด้าละกัน ก็ประมาณนี้สำหรับลุควันแรกที่พอเป็น Airport Look นะคะ เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง แล้วต่อมาพอเราเนี่ยทำการเช็คอินเปลี่ยนชุดเสร็จสรรพวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราอ่ะน่าจะแบบเดินอยู่แค่แบบว่า feel ชินจูกุเพราะไอด้าพักที่ชินจูกุนะคะก็น่าจะเดินเล่นหาอะไรกินทำคอนเทนต์ที่ชินจูกุก็เลยชุดวันแรกก็จะเป็น feel แบบเบาๆเบาๆแต่ว่าขอคั่นนิดนึงก่อนที่จะแบบไปที่ lookbook look แรกเคยได้อยากแชร์ไอเดียสำหรับใครที่แบบชอบไปต่างประเทศแล้วแบบเป็นคนเสื้อผ้าเยอะแบบไอด้าเป็นแบบเจ้าแม่คอนเทนต์รู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันจะแบบง่ายต่อการแบบแพ็คแล้วก็การหาหรือแบบ save แบบพื้นที่การจัดเก็บกระเป๋าได้มากๆก็คือเราจะจัดเป็นแบบชุดในแต่ละวันเลยคือเรา plan ไว้อยู่แล้วใช่ปะว่า day 1 day 2 day 3 day 4 day 5เนี่ยเราจะไปไหนกันบ้างแล้วเราก็จะแบบ fitting ของเราอยู่แล้วว่าวันนั้นเราแต่งตัวยังไงเสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นถุงซึ่งจริงๆอะถ้าถึงเวลาที่ไอด้าจะเอาลงกระเป๋าจริงๆไอด้าจะใส่เป็นถุงที่มันแบบใช้ดูดสูดอากาศได้ทุกคนมันก็จะทำให้แบบฟีบลงไปอีกนะคะก็คือจัดเป็นเซตๆแบบนี้แล้วเขียนไว้เลย day 1นี้มันก็จะทำให้เราหาง่ายแล้วก็จัดเก็บง่ายเซตแรกก็คือเป็นงานไหมพรมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกๆชุดอะข้างในอะจะมี Heattech 1ชั้นไอด้าไปช่วงหนาวแบบเลขตัวเดียวอะทุกคนญี่ปุ่นเลขตัวเดียวฉะนั้นไอด้าจะใส่ Heattech ข้างใน1ชั้นไว้อยู่แล้วแล้วก็ทุกๆอย่างทุกๆชุดที่ไอด้ามาบอกเนี่ยก็คือจะเป็นชั้นที่2นะคะนี่ก็คือเป็นกระโปรงไหมพรมยาวๆแบบนี้คือน่ารักมากคือตอนเห็นนะมันเป็นเซตคู่กันทุกคนมันเป็นเซตเสื้อไหมพรมแบบ ที่เป็นแขนยาวอย่างนี้แล้วก็คู่กับน้องคนนี้ที่เป็นกระโปรงยาวแบบนี้ซึ่งปกติเราไอด้าไม่ค่อยใส่กระโปรงยาวแต่แบบเห็นเซตนี้ปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักมากแล้วบวกกับช่วงคริสต์มาสฉันมีหมวกใบนี้อยู่แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเนี่ยปึ้งเขาให้
เออก็คิดมาต่อ
ถูกเราก็แบบเริ่มต้นวัน feel แบบเดินชินจูกุอะไรอย่างนี้ก็เลยจะเป็น feel นี้แต่ว่ายังไม่หมดเพราะว่ามันเลขตัวเดียวเราก็กลัวตัวเองจะหนาวเกินเหมือนกันเราก็จะมีเสื้อโค้ทนะคะ
อ๋อแต่เข้าใจได้ว่ามันต้องมีโค้ดอีกชั้นหนึ่ง
ใช่มันต้องมีโค้ทซึ่งโค้ทนะคะตัวนี้เราจะใส่ตัวนี้ทับเป็นชั้นสุดท้ายมาจากโค้ทตก BKK นี่ทุกคนจะบอกว่าคือมันน่ารักมากๆอะ detail อะให้ดูกระดุมเขามันจะเป็นกระดุมแบบไม้ๆใช่ปะแล้วก็แบบสอดเข้าไปอย่างนี้ได้อะ น่ารักมากนี่นะคะแล้วเขาก็จะมาคู่กับผ้าพันคอแบบนี้นะคะเราก็จะพันไป แล้วก็ฟืบ
อ๋อนี่มันเป็นคู่กันเลยเหรอ
ใช่มันจะเป็นคู่กันอย่างนี้เลยคือน่ารักมากนั่นแหละเราไอ้ด้าก็จะใช้ใส่อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายนะคะเพราะเนื่องจากชั้นขี้หนาวสุดๆไปเลยนะก็จะเป็นแบบนี้สำหรับ lookbook วันแรกค่ะ day 1 ตัดภาพมาที่ day 2 นะคะ day 2 เนี่ยจะเป็นวันที่ไอด้านัดกับแฟนไว้ว่าเราจะแต่งชุดสี match กัน ซึ่งเราจะไปดิสนีย์แลนด์ ฉันไปดิสนีย์แลนด์ ถ้านับรอบจริงๆอะคือครั้งที่ 3 ของโตเกียว แต่ว่ารอบก่อนที่ไปกับพี่อุ่นคือนอนอยู่ในดิสนีย์แลนด์แล้ว 3 วันยังไม่อิ่มหนำรอบนี้ไปอีก แล้วรอบนี้เราก็เลยเหมือนเดิมข้างในจะเป็น Heattech ชั้นแรก และชั้นที่2ไอด้าไปเจอชุดเซตนี้มา สีน้ำตาลน่ารักมาก มันจะเป็นชุดเซตนะคะทุกคนอ่ะกระโปรงแบบนี้ปึ้งคือน่ารักมากลายสกอตแบบถูกต้อง แล้วเราก็เป็นเกาะอกปึ้งแบบนี้ เป็นเซตแบบนี้นะคะ และยังไม่หมด เรามีเสื้อ
ชุดนี้ค่อนข้างบางชุดนี้ค่อนข้างบาง
ใช่ มันค่อนข้างบางฉะนั้นเราต้องใส่โค้ทด้วย ซึ่งโค้ทนะคะ อันนี้มาจากร้าน What We Wear ทุกคน คือแค่เห็นอะชื่อไอด้าตะโกนออกมาแล้วอะมันน่ารักมาก ตัวนี้คือน่ารักจริงแล้วแบบไอด้าชอบตัวที่มันเป็นตัวติดของเขามาก มันเป็นแม่เหล็กแบบ ดุบขึ้นไปอย่างเงี้ยแบบปึ้งอย่างเงี้ยใส่น้องโค้ทอันนี้ทับเข้าไปแบบนี้ ยังไม่หมดฉันจะต้องไปสู้กับพี่สาวญี่ปุ่น พี่สาวญี่ปุ่นเขาแต่งตัวแบบสนั่นอะแบบว่าผมได้ถงฉะนั้นอะเราก็เลยจะมีผ้าพันคอ ทุกคนไอด้านำเสนอมาสอนทำเลยก็ได้ใช้ผ้าพันคอแต่ด้าจะพับเป็นแบบรูปโบตรงนี้ เราไม่ยอมเราจะให้สาวญี่ปุ่นได้รู้จักสาวไทยว่าสาวไทยก็แต่งตัวเก่งไม่แพ้สาวญี่ปุ่นเหมือนกัน ก่อนอื่นคือผ้าพันคอเสร็จแล้ว แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบขนาดใหญ่ขนาดไหนขนาดนี้แหละอะ
พับก็คือพับครึ่ง
ก็คือพับครึ่งจากขนาดจริงนะคะ เสร็จแล้วเอาฝั่งซ้ายหรือขวาที่ทุกคนถนัดก็ได้ไขว้ใหม่นี้ไขว้ใหม่นี้เสร็จแล้วก็พับเข้าไปอย่างนี้ปึ้ง แล้วอีกปึ้งหนึ่ง ถูกปะเนี่ยกูทำถูกปะเนี่ยเอาใหม่ <laughs> แล้วไงต่อ <laughs>
มึงไป insert ที่ญี่ปุ่นเถอะ
เฮ้ยกูทำได้เพราะกูซ้อมมาแล้วดิอ่ะเอาใหม่กูได้แล้วอันนี้กูได้จริงแล้ว <laughs> โอเค
3 นาทีผ่านไป
หลังจากนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนพับมาปึ้งซ้ายหรือขวาก็ได้นะปึ้งปึ้งสองพับกลับ ปึ้งสามพับมาอีกด้านแล้วนี่อีกข้างหนึ่งแล้วก็ขมวดน้องเขามาเข้าตรงนี้ แทรกเข้ามาตรงกลางแล้วก็จับจากน้องเขานี่
อ่า อ่าเป็นทรงละเป็นทรงละ
อ่ะเป็นทรงยังนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ น่ารักมากประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูออฟฟิศเต็มๆสภาพดีๆอีกทีนึงนะคะ ตัดภาพมาวันที่ 3 นะคะ Day 3 เนี่ยจริงๆเป็นวันที่จะไปแถวแถวชิบูย่าเนาะก็คือแถวนั้นก็จะเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้ง มีแบบคาเฟ่เยอะแยะมากๆ แต่จริงๆเป้าหมายหลักของไอด้าคือไอด้าอยากไปชิบูย่าสกายมากคำแนะนำละกันใครที่จะไปชิบูย่าสกายทุกคน มันจะต้องเขาให้จองล่วงหน้าได้ประมาณ 1 เดือน เรานับวันเลยนะ ถ้าสมมติแบบประมาณ 1 เดือนที่ถึงวันที่เราสามารถ book ได้ ให้รีบ book เลยเพราะว่าเวลามันเต็มไวมาก เวลาแบบที่มันเป็นแบบช่วง high ของเขาก็คือช่วงประมาณบ่าย3-4 โมงที่จะไปดู sunset อะทุกคน มันเต็มไวมาก ไอด้ากดได้รอบบ่ายโมง คือต้องไปตั้งแต่เที่ยงเพื่อที่จะ ไปรอดู sunset แต่เราเป็นคนชอบดูพระอาทิตย์ตกไง ก็เลยยอมไป แต่ว่าถ้าข้อมูลที่หามาไม่ผิดนะคะ ในตึกของชิบูย่าสกายมันก็จะมีพวกร้านอาหาร มีคาเฟ่ แล้วก็มีแบบนิทรรศการให้เราได้เข้าไปแบบเดินเล่นก่อนเวลาที่เป็นเวลา sunset อยู่แล้ว ก็เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งไอเดีย ถ้าสมมติใครที่ชอบดูพระอาทิตย์ตกเหมือนกัน วันนี้นัดกับแฟนอีกแล้วว่าจะ match ใส่เป็นชุดสีดำ เพราะว่าแฟนด้าชอบแต่งตัวสีดำมาก เขาขอว่าทริปนี้ขอสักหนึ่งวันได้ไหมให้แต่งสีดำเป็นเพื่อนเขาหน่อย ซึ่งเธอขอเราก็ให้อยู่แล้วไง ทำให้ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ แต่ว่าด้าจำแบรนด์ไม่ได้แต่จำได้ว่าเป็นของเวียดนาม ก็จะเป็นแบบทรงบอลลูนพองๆนิดนึง แล้วก็มี detail ที่แบบเป็นน้องโบด้านหน้าอย่างนี้นะแล้วก็ไอด้าก็จะใส่คู่กับ Heattech ชั้นในอาจจะเป็นสีที่สว่างกว่าสีดำนิดนึง สีเทา สีขาวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่คู่กับน้องโค้ทซึ่งโค้ทอันนี้มาจากร้านโค้ทตก BKK ทรงสวยมาก คือทุกคนถ้าใครไม่ได้เป็นคนขี้หนาวมากๆ ใส่เป็นแบบ crop ข้างใน แล้วก็แบบใส่ตัวเนี้ยทับข้างนอกอะน่าจะสวยมากเลยแบบโชว์เอวนิดนึง แต่ว่าไอด้าน่าจะใส่เต็มตัวเลยเพราะว่าเป็นคนขี้หนาวนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ feel แบบว่า all black แต่ก็แอบตัดกลัวหนาวเกิน ก็เลยจะพกผ้าพันคอไปด้วย แต่ว่าขอติดชมพูนิดนึงเป็นแบบ Blackpink Blackpink ไงอย่างนี้นะคะก็
เดี๋ยวกูไปยืมผ้าพันคอมึงดีกว่าไอ้เหี้ย
ได้
ยังไม่ต้องซื้อ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นวันที่ 3 นะคะสำหรับชิบูย่าสกาย ตัดภาพมาที่ Day 4 นะคะ จะบอกว่า Day 4 เป็นวันที่ไอด้าตื่นเต้นที่สุด แล้วเป็นแบบเป็นวันที่รอคอยทั้งชีวิต <laughs> จริงๆ เพราะว่าเราจะไป Harry Potter Studio นะคะ คือความฝันอะจริงๆ อยากไปลอนดอนแต่แบบ แพงเกิน <laughs> งบมันแบบบานปลายเกิน แล้วก็ตอนนี้คือญี่ปุ่นเขาก็มีแล้ว แล้วก็เริ่มไปที่นั่นกันก่อนนะคะ เราก็ต้องเป็นแบบเด็กบ้านกริฟฟินดอร์ปะไม่รู้ว่าจริงๆ ถ้าสมมติไปแบบทำแบบทดสอบอาจจะเป็นบ้านอะไรแต่อยากเป็นบ้านกริฟฟินดอร์คิดเองว่าตัวเองเป็นบ้านกริฟฟินดอร์ไอด้าก็ไป F เสื้อกั๊กนะคะ ซึ่งก็ pre-order มาจากต่างประเทศ ก็เป็นแบบว่ากริฟฟินดอร์แบบนี้ ซึ่งไอด้าก็โชคดีมากที่ร้าน What We Wear เขาส่งเป็นกระโปรงทรงบอลลูนแบบนี้มาให้ แล้วมันเป็นสีแบบกริฟฟินดอร์มากไอด้าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมา match แบบนี้ เป็นนี้ปึ้งเขาให้เป็นกระโปรงบอลลูนเสื้อตัวนี้ แล้วก็เรามีผ้าพันคอของแฮร์รี่พอตเตอร์ถมอะงานถมบอกเลยงานเนี้ยเรามีอะไรของแฮร์รี่เราก็จะใส่ไปให้หมดผ้าพันคอแบบนี้ใส่ไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ จริงๆไอด้าตั้งใจว่าไอด้าจะใส่ไอ้นี่ไปด้วย ที่มันเป็นสร้อยคอของเฮอร์ไมโอนี่อะไอภาค3ที่มันหมุนย้อนเวลาได้กูมีกูกะว่ากูจะพกไปแล้วจะใส่ไปแฮร์รี่สตูดิโอด้วย และยังไม่พอคือถ้าสมมติอยู่ข้างนอกในระหว่างเดินทางไปสตูดิโออะไอด้าตั้งใจว่าไอด้าจะใส่เป็นแจ็คเก็ตตัวนี้ของ What We Wear แต่ว่าจะใส่ตัวนี้ทับในระหว่างเดินทางเพราะมันหนาวอย่างที่บอกไอด้าเป็นคนขี้หนาวก็เลยคิดว่าจะใส่ตัวนี้ทับแต่จริงๆตัวนี้เป็นของแฟนไอด้าที่จะใส่ match กันวันที่ไปดิสนีย์แลนด์แต่พอถึงในแฮร์รี่สตูดิโอแล้วอ่ะเราก็จะใส่เสื้อคลุมซึ่งโชคดีมากนะคะ <laughs> ถ้าใครแบบว่าไม่ได้อินมากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าแบบถ้าใครเราเป็น Potterhead เนี่ยเราไปให้สุดเรามีอะไรเราก็ถมไปให้หมดนะคะเราก็จะใส่บ้านกริฟฟินดอร์อย่างนี้ทับไป finish look ก็จะเป็นประมาณนี้ มาต่อกันที่วันที่ 5 นะคะทุกคนวันที่ 5 คือวันที่ไอด้าจะไปกาล่ายูซาวะก็คือจะไปเล่น snow คือไอด้าไม่เคยเล่นแบบไม่เคยเล่นหิมะเลย ไม่เคยเจอหิมะเลยในชีวิต นอกจาก Dream World เจอหิมะอันนั้นนับไหมว่าเล่นหิมะ อันนี้คือจะเป็นครั้งแรกแล้วก็ไอด้าก็เลยหาข้อมูลว่าช่วงที่ไอด้าไปอ่ะมันมีเมืองที่ใกล้ๆโตเกียวก็คือเราสามารถนั่งชินคันเซ็นนะคะ ไปได้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง มันก็คือจะเป็นเหมือนเป็น feel ลานสกีให้เราเล่นแต่ว่าอย่างไอด้าว่าไอด้าไม่น่าเล่นสกี เพราะว่ามีเวลาไปแค่วันเดียวแล้วถ้าสมมติแบบเสียเวลาเล่นสกีไอด้ากลัวแบบหมายถึงว่าเราเรียนสกี
ไหนจะแบบลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่ามันจะเสียเวลามากไป
พอไอด้าก็อยากแบบดื่มด่ำบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นสโนว์บอร์ดน่าจะเป็นอะไรที่แบบเหมาะกับวันเดียวที่เรามีเวลาได้ไปนะคะ ถ้าสมมติใครอยากแบบว่าอยากรู้ว่าวิธีการไปอะไรยังไงไอด้าอาจจะบอกใน TikTok ก็ตามไปดูกันได้ ส่วนชุดวันนี้เราก็จะเป็นชุดที่แบบมันเหมาะกับความหนาวเย็นเยือกความคล่องแคล่วเพราะว่ามันเป็นลานสกีอะเนาะตัวนี้นะคะ เราก็ใส่คู่กับนี่เป็นเสื้อโค้ทขนเป็ดจากร้านโค้ทโอเวอร์ทุกคนตัวเนี้ยคือโคตรจะอุ่นอุ่นมากๆ คือใส่ตอนเนี้ยคือร้อนเหงื่อแตกได้เลยนะคะ ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคนขี้หนาวฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อม รับอากาศหนาวๆหิมะ แล้วก็บูทจริงๆไอด้าตั้งใจว่าจะใส่บูทขาว แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าบูทที่ตัวเองมีอ่ะมันกลัวลื่น เพราะว่าแฟนบอกว่าถ้าสมมติไปเล่นหิมะมันจะเป็นน้ำใช่ปะ
มันต้องมีรองเท้าหิมะ
ก็เลยคิดว่าอาจจะไป เพราะว่า search ดูแล้วว่าลานสกีเขามีให้เช่า
เขามีให้เช่า
ไอด้าก็อาจจะไปหาเช่าตรงนั้น
เวลาเราไปเดินหิมะเราต้องใช้รองเท้าสำหรับเดินหิมะเพราะว่ามันลื่น
ใช่ปะ เพราะว่าจริงๆไอด้าก็คือมีบูทที่แต่มันเป็นบูทปกติไงเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยมีความกลัวเดี๋ยวแบบมันจะลื่นอะไรใดเอ่ยก็แนะนำนะคะ
อืม
ถ้าสมมติใครมีแผนที่จะไปเล่นหิมะแล้วอยากแบบว่าเป็นรองเท้าของฉันไม่อยากเช่าก็อย่าลืมหาเตรียมไปด้วยนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันที่คุยกับแฟนไว้ว่าจะแต่งตัว match กัน แต่เรื่องตลกคือเหมือนคุยกันไว้แล้วว่าเราจะแต่งตัว match กันแบบไม่กี่วัน คือเขาค่อนข้างจะแบบอุ้ยอยากแต่งตัว match ด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือวันที่หิมะคือนัดกันแล้วว่าจะใส่สีขาว แต่คือความหมายของเนี่ยก็คือหมายถึงว่าแบบก็มีอันนี้สีขาว แล้วก็โค้ทเนี่ยสีม่วง แล้วนางก็แบบเหมือนนางจะใส่เป็นโค้ทสีขาว แล้วนางก็แบบไหนบอกว่าจะแต่งตัว match กันไงแล้วมัน match ตรงไหนแบบข้างนอกเราสีแบบเราใส่เสื้อโค้ทสีม่วงแล้วนางใส่สีขาวนี่ก็แบบก็นี่ไงข้างในสีขาวไปดู
อืม
outfit ค่ะทุกคนปึ้ง
ปึ้ง
ตัดภาพมาวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 คือวันที่เราจะไปตลาดปลาแล้วก็น่าจะไปที่วัดที่จะแต่งตัวกิโมโนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปแต่งตัวกิโมโนเราก็ต้องแต่งตัวไปแบบตลาดปลาไดเอยก่อน ซึ่งก็เป็นแบรนด์จากเวียดนามเหมือนกัน เราเป็นสาวเวียดอยู่แล้ว แต่ว่าชุดนี้คือมันน่ารักมาก เป็น feel dress นะคะ แล้วก็มี hood แบบนี้ แล้วก็เป็นแขนยาว จะบอกว่าเนื้อผ้าเขาแบบดีแล้วนุ่มมากลองจับ <laughs> อยากให้จับอ่ะมันแบบนุ่มแล้วแบบใส่สบายอ่ะทุกคนให้ดูนะคะ
เออทำไมมันนุ่ม ไหนซูมหน่อยซูมเนื้อ เออ
นี่นุ่มมากคือถ้าสมมติใครที่มีแผนแบบไปประเทศหนาวๆหรือว่าจริงๆแค่ไปเชียงใหม่หรืออะไรที่ต้องการแบบความแฟชั่นแนะนำเลยนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าบันดาเซีย something แต่ทำไมเราพูดเราไม่เหมือนแบรนด์เวียดนามเลย
เออ
<laughs> ชื่อแบรนด์ไทยปะเนี่ยนะคะไอร่าก็จะใส่เป็นตัวน้องคนนี้เป็นเดรสไปหนึ่งปึ้ง แล้วเราจะทับชั้นเสื้อโค้ทด้วย
ชอบที่เอาเสื้อโค้ทไปครบจำนวนวันอะแบกยังไงวะ
เราอยากรู้ไหมคะว่าแบกยังไง <laughs> กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของแบรนด์โคโตะ BKK อีกแล้ว คือค่อนข้างจะรักแบรนด์นี้ปะนี่นะคะคือมันน่ารักมากทุกคนมันเป็นแบบสีชมพูแบบถูกต้อง แล้วเหมือนเดิม คือเดี๋ยวนี้โค้ทแบรนด์ไทยทำถึงมาก มันเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบแม่เหล็กแบบดูดดึบอย่างนี้อีกแล้วอะทำดีมาก แล้วอันเนี้ยขนนิ่มสีสวยแบบถูกต้องสุดๆ แล้วจริงๆ ชุดเนี้ยไอด้าจะมีที่ปิดหูด้วยนะคะ แบบใส่ match ไม่รู้ว่าหนาวถึงขั้นต้องปิดหูไหมแต่ว่ามันเข้ากับชุด match เราเป็น fashionista เราก็เลยจะพกไปเอาหูปิดไปด้วยนะคะ match กัน แล้ววันนั้นน่ะก็อย่างที่บอกไอด้าก็มีแผนว่าเดี๋ยวจะไปเดินหาร้านเปลี่ยนชุดเป็นแบบว่ากิโมโน ไปทำบุญไหว้พระเพราะเราก็เป็นแบบสาวไทยใจแบบอยากมู 100% อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระกันต่อนะคะกิโมโนออกมาก็น่าจะเป็นประมาณนี้ มาถึงวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 คือไอด้าจะไปฟูจิทุกคน ก็คือวางแผนไว้กับเพื่อนจริงๆอ่ะการไปฟูจิถ้าสมมติใครพักในโตเกียวนะคะ ก็สามารถนั่งชินคันเซ็นไปก็ได้ แต่ว่าเพื่อนไอด้ามีใบขับขี่สากลนะคะนางก็เลยแบบอุ๊ยอยากทำอะไรใหม่ๆ เรานั่งรถไฟไปเล่น snow แล้วงั้นรอบนี้เราขับรถเช่ารถนะคะ ขับไปดูฟูจิกันดีกว่า เพราะว่าเผื่อเราอยากแบบแวะคาเฟ่หรือว่าแบบมันมีพื้นที่บริเวณรอบๆที่มันสามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้เยอะๆเผื่อเราอยากจะขับรถไปตามจุดต่างๆเนาะก็เลยเป็นแผนว่าเช่ารถแล้วก็ขับไปดูฟูจิกัน ซึ่งรอบนี้วันนี้เราใส่เป็นชุดแบบมันเป็นชุดจากแบรนด์จีนทุกคนคือมันน่ารักมากแบบน่ารักมากจริงๆคือเสื้อโค้ทเป็นทรงแบบบอลลูนแบบนี้ แล้วก็มากับน้องกระโปรงซึ่งเป็นเซ็ตเหมือนกันทุกคนน่ารักมากคือใส่เข้ากันแบบนี้ยังไม่พอยังไม่หมด ความน่ารักมันยังไม่หมดเท่านี้คือเขาอะมีปลอกขามาให้ด้วยแล้วคือมันเป็นแบบชุดเซ็ตแบบน่ารักมากอะคือคิดภาพเลยว่าใส่ชุดนี้แล้วถ่ายกับฟูจิน่าจะน่ารักมากๆมากๆแน่ๆขอให้เห็นฟูจินะก็ทุกคนภาวนาให้ไอด้าเห็นฟูจิด้วยนะคะ
ขอให้เห็นฟูจิ
แต่ว่าถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร finish look เป็นประมาณนี้ ตัดภาพมาที่วันสุดท้ายนะคะ วันสุดท้ายก็คือไอด้าก็จะไม่ได้แต่งตัวอะไรเยอะ ก็จะเป็น feel แบบ airport look คล้ายๆวันแรกเลย ก็คือจะเป็นกางเกงวอร์มแล้วก็เป็นเสื้อน่าจะเป็นเสื้อโค้ทนะคะ น่าจะเป็นเสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆที่แบบ feel คล่องแคล่วนิดนึงเพราะเราต้องแบกของไปสนามบินกัน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็นไอเดียการแต่งตัวสำหรับใครที่มี plan ละการไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือต่างประเทศแล้วเป็นแบบเมืองหนาวเหมือนกันอยากได้ไอเดียการแต่งตัวแบบ feel สายแฟชั่นก็สามารถเอาไป mix and match ได้นะคะ จริงๆแล้วในแต่ละวันไอด้าก็จะมีพวกแบบปลอกขาถุงมื ถุงน่องตามสไตล์ไอด้าติดๆไปด้วยก็คนก็สามารถแบบไปดูได้นะว่า mix and match ของที่ตัวเองมีแบบจับนิดผสมหน่อยให้มันแบบเข้าๆกันก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ What We Wear วงเล็บ Japan Unit Ida ก็ประมาณนี้ทุกคนชอบกันไหมอะเราแบบไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่า คือตอนแรกอะเพื่อนก็บอกว่าเอออยากทำ vlog ไหม vlog ญี่ปุ่นส่วนตัวไอด้าก็รู้สึกแบบรู้นะว่าทุกคนอยากดูแต่ไอด้ากลัวไอด้าพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยคิดว่าทำเป็น lookbook แบบนี้น่าจะดีมากกว่านะคะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Friendship Hi ด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม Super Thanks กันมาได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ Super Thanks เลยค่ะวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย